เพราะเหมือนได้ข่าวมาว่าเราสองคนเตรียมจะบินไป meeting กันคู่กัน ไปที่ไหนคะ
เอ๊ยอันนี้สัมภาษณ์เราใช่ไหม
ทำแล้วทำแล้ว
อ๋อ
เอาถามแล้วลูก
ทำแล้ว
มันเหมือนเงียบๆแล้ว
ถามเลย
ไม่อันนี้หลักๆก็เราก็ ถ้าตอนนี้ที่ประกาศแล้วก็มีไต้หวันกับญี่ปุ่นครับผม
ใช่
ใช่ใช่แล้วก็เดี๋ยวน่าจะมีอีกหลายๆประเทศ
เตรียมตัวยังไงบ้างคะจะไปละ
เตรียมตัวยังไงบ้างก็เราก็มีการซ้อมโชว์กันมาก่อนแล้วแหละครับแต่ถึงเวลาก็ไปปรับเปลี่ยนกันหน้างานตาม
ใช่ครับ
feeling ครับผม
อ่ะ
จะมีอะไรพิเศษ
วอ
อะไรครับ
วอเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
อ่า
ผมก็เตรียมแบบ เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเตรียมไปเที่ยวด้วยเตรียม
เออ
อ่า
ไปเจอ แฟนๆด้วยครับแล้วก็ซ้อมเราก็ซ้อมแบบ ซ้อมอย่างหนัก ไหม
ขน
หนักก็หนักพร้อมกันครับ
หนัก ครับผม
ขนเพลงขนความสนุกไปให้แฟนๆเต็มที่เลยใช่ไหมคะ
เต็มที่เลยครับ
เต็มที่ครับเรียกได้ว่าเป็นเพลงของพวกเราเนี่ยแหละที่ถูกลิขสิทธิ์นะครับ ใช่ใช่
จริงๆเราไม่ได้ไป meeting เจอแฟนๆต่างประเทศนานหรือยัง
อุ้ยไม่เคยเลยนะใช่ปะ
นี่เป็นครั้งแรกเหรอ
สำหรับ
ไม่
ไต้หวันเหรอ
เออ
ไม่หมายถึงว่าประเทศที่เคยไปมาทั้งหมดอะยังไม่เคยไปซ้ำเลยนะก็ใช่ใช่ใช่
ใช่ยังไม่เคยไปซ้ำครับ
แปลว่าเป็นครั้งแรกที่จะไป
เป็นครั้งแรกครับ
เป็นครั้งแรกครับคือก่อนหน้านี้ที่แบบเว้นช่วงมาก็มีเวียดนามเคยไปมาแต่ก็เว้นช่วงมา ปีอะใช่ปะจนมาปีใหม่แล้วก็แบบเออไม่เคยไปครับใช่
อืม
นี้มันต้องยิ่งตื่นเต้นไหมกับการที่จะไปครั้งแรกไม่รู้ว่าแฟนๆจะต้อนรับยังไงจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็มันก็ตื่นเต้นนะเนาะเพราะว่า
อืม
ใช่
แต่ว่าเราก็พูดตลอดว่าเออถ้ามีโอกาสอะเราอยากไป ขอบคุณแฟนๆแบบเจอตัวจริงๆตลอดเลยทุกครั้งที่แบบ ที่ผ่านมาโควิดแล้วก็วิดีโอคอลอะไรอย่างเงี้ยครับก็พูดตลอดว่าเออถ้ามีโอกาสเดี๋ยวไปเจอจริงๆแล้วไปทักทาย
ครับ
say hi กัน
มีฝึกภาษาบ้างไหม
วันนี้ไง
ฝึกภาษา
ปี
ก็นิดนิดหน่อยอ่ะแบบจากการทำงานเราก็พอจะได้
แบบแบบนี้เลยอะ
เออนิดจริงๆแบบเป็นสื่อสาร
ครับ
ต้าเจียห่าว
ได้ครับประมาณนั้น
อะไรก็
แต่พอทักทายแฟนๆได้
ใช่ๆๆ
พอพูดได้ ใช้ภาษากายเอา
กับญี่ปุ่นก็เหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับผมใช่
ครั้งแรกเหมือนกัน
ถ้าไปทำงานครั้งแรก
ๆครั้งใช่ไปทำงานเป็นครั้งแรกครับ
แฟนๆญี่ปุ่นเขาก็จะมีแบบว่าความพิเศษนิดนึงเราเตรียมตัวเตรียมใจไหมแฟนๆอาจจะแบบ
เขาอาจจะแบบแสดงออกอะไรไม่ได้เยอะกรี๊ดอะไรไม่ได้เยอะนะ
เบาๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออเราเตรียมไหม
หมายถึงยังไงนะ
คือเขาจะเป็นคนที่มีระเบียบใช่ไหมครับ
ใช่มีระเบียบ
เออเขาจะไม่แบบ
เออ
เวลาปรบมือเขาจะทำอย่างงี้
อ่
ใช่เขาจะ
อะไร
า
ถ้าเกิดเกิน
แบบนั้นน่ะ
เบาๆเออ
อย่างเงี้ยคือไม่ได้ ต้องซ้ายอย่างงี้ไม่ใช่
เราต้องปรับตามเราต้อง
เราต้อง
เขาจะ
ปรับตาม
เออเรา
เรียบร้อย
อันนี้ลุงแกล้งผมมาแล้ว
ไม่ใช่
เฮ้ย
ไม่ได้
เขา
ไม่
ลุง
ไป
เขา
แกล้งผมนะ
แบบนั้นจริงๆ
จะเป็นคนเรียบร้อย
อ๋อ
เขาจะแบบ
โอเคได้
เออเขาไม่กรี๊ดเลย
เดี๋ยวผมรอดู
พี่ขอโทษลูก
เออ
เราก็จะน่าจะต้องแบบปรับเปลี่ยนแผนอะไรถ้าเกิดไปแบบนั้นก็ไป
เออ
way น่ารักไป way แบบใกล้ชิดกับเขาดีกว่าครับใช่
เออ
ถ้าเกิดประเทศไหนแบบมันๆเราก็
พอมันใกล้
เราก็ไปเพลงมันๆครับก็ปรับเปลี่ยน
ไปมัน
แสดงว่าทำการบ้านไปแล้วว่าจะเจอใครเราต้องทำตัวแบบไหนอะไรยังไงใช่ไหมคะ
เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับว่าประเทศญี่ปุ่น
ใช่เพิ่งรู้เลยครับ
เบาๆนะเพิ่งรู้ก็งั้นเดี๋ยวต้องปรับเปลี่ยนแผนละ
เอาอ่ะ เห็นพี่บอกว่าจะมีภาพยนตร์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
กับพี่ปีเตอร์กับ
กับพี่
พี่พอลล่าครับใช่
พอลล่า เป็นไงมันตื่นเต้นขนาดไหนครับ
ก็ถ่ายทำไปสักพักหนึ่งแล้วอะครับใช่ก็
อืม
สนุกมากตอนแรกก็ไปเขินๆคราวนี้แต่ว่าพี่ปีเตอร์กับพี่พอลล่าชวนคุยกันเยอะมากแล้วก็สนุกมากเป็นกองที่สนุกมากๆครับ
อืม เจอรับน้องไหมฮะพี่พอลล่าพี่ปีเตอร์
อืม ไม่ยังไม่เจอนะเพราะเขาน่ารักกับผมมากเลยอะเออมากๆเลยครับ
อืมอืม
กับการทำงานหนังมันเป็นยังไงบ้าง
ก็หนักแต่ว่ามันเป็นอะไรที่สนุกอะครับเป็นอะไรที่แบบมันมากเพราะว่าผมเป็น
อืม
คอดูหนังเรื่องไซไฟเรื่องอะไรอยู่แล้วแล้วก็ คือผู้กำกับปวดหัวอะคือพี่ปีเตอร์พี่พอลล่ากับผมก็จะถามเรื่องเกี่ยวกับเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างงี้ทำไม <chuckles> จนแบบผมเห็นสีหน้าพี่มะเดี่ยวแบบ อธิบายยังไงดีวะ แต่ว่าเขาสามารถอธิบายตอบคำถามเราได้หมดทุกข้อเลยครับแล้วมันทำให้เราเข้าใจตัวเรื่องมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเวลาถ่ายมันก็จะสนุกมากๆ
อืม
จะได้ดูเมื่อไหร่คะหนังเรื่องนี้ได้ยัง
เห็นเขาวางไว้น่าจะช่วงปลายปีเนี้ยครับ
อืม
ปลายปี
หยิ่นพี่วอเขามาเมาส์อะไรให้ฟังบ้างไหมในการไปถ่ายภาพยนตร์เรื่องนี้
เออผมก็ได้ยินแค่ช่วงแรกๆครับแบบว่า
เออ
ไปแล้วโอ้โฮเขาคุยภาษาอังกฤษกันใหญ่เลยเราไม่รู้จะคุยอะไรประมาณนี้แต่ตอนนี้คือกลับมาผม
เออ เราก็แบบว่าอีสาน
ผมก็โชว์
ว่าสนิทแล้วเขาโชว์
เออเอาแล้ว
speak รัวๆเลยโฟโฟไปโชว์
<laughs> เก่งแล้วเก่งแล้วสักหน่อย
โฟโฟเข้าไปหนึ่ง
ถ่ายทั้งหน้าเลย
ไหมล่ะ
เอานะกล้องจับจ้องนะ
เออ
ฮัลโหล
เออ
เออ ภาษาจีน
<laughs> นี่
เป็นไง
นี่
โอเค
ครับ
อ่ะปลายปีได้ชมกันเนาะอ่ะพี่ขออนุญาตถามถึงอีกเรื่องหนึ่งมันมีแบบว่ามันมีคู่ข่าวลือของคู่สี่คู่วาย
วาย
เอาละ <laughs> ว่าเข้าถึงตัวยากอะไร
ดูวอ
เออต้องอยู่ไกลๆกัน
ประมาณนี้ต้องอยู่ไกลๆต้องเว้นระยะห่างแบบหลายเมตรอย่างเงี้ยค่ะเออ
คนโยกเป็นผู้เรา
เออโยงเป็นคู่เราด้วยหนึ่งในนั้นอย่างเงี้ย
อะฮะ
เรามีเหตุการณ์อะไรแบบนี้
เหมือนเป็นคู่ที่เข้าถึงตัวยาก
เออมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้ไหมครับเกิดขึ้นกับคู่เราไหมครับ
คือมัน ลือยังไงครับ
เป็นคู่เออ
มีข่าวคู่เราจะโดน
แบบว่า
เหมือนแฟนคลับเข้าถึง
แบบว่าอ๋อ
แฟนคลับเข้าถึงตัวยาก
ใช่เราไหมอ่ะใช่คู่เราไหมลูก
เหรอครับ
ผมว่าไม่น่าใช่
ผมไม่รู้ ผมเพิ่งได้ยินเมื่อกี้เลย
<laughs>
<laughs> ปกติเราเข้าไปหาแฟนคลับเอง
อ๋อใช่
เออ
แฟนคลับก็เลยเข้าถึงเรายากเพราะว่าเราเป็นคน
ยาก
เพราะว่าแฟนคลับ
เข้าไป
ไม่
เขาถอยตลอดนะ
ไม่ได้กินผมหรอกผมมาเข้าไปก่อน
<laughs>
ไม่ได้กิน
คุณไม่ต้องเข้าถึงตัวผมยาก
หรือเป็นเพราะเราเข้าไปแล้วเขาถอย
อืม
เขาก็ไม่อยากเข้าหา
ถึงยากเหรอ
จริงๆแล้วคู่เราไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรอย่างนั้นแน่นอนใช่ไหมอย่างที่เป็นข่าวอย่างเงี้ยครับ
เราเหมือนกัน
ไม่มีนะครับคือ
ไม่มีครับแต่ว่ามันก็อยู่ที่ความแบบว่าเรา
อาจจะ
มีความสมเหตุสมผล
อืม
ของตัวอยู่ถ้าเกิดแบบอย่างงี้มันก็ไม่ใช่มันก็
เออ
มันก็กัก
เออมันก็
งงไหมอยู่ๆแบบโดนโยงไปอีกหนึ่งคู่ในเรื่องของประเด็นนี้
เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับก็งงนะก็งงแต่ผมว่าแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นเราเพราะว่าเรา
โอ้ใช่ผมเพิ่งรู้เลยครับ ใช่ๆ
ติดเล่นขนาดนี้ก็ใช่
อืม
ผมก็ไม่น่าจะถึงยากหรือว่าบางทีอาจจะเพราะว่าระเบียบงานหรือเปล่าหรือว่าอะไรแต่ว่าถ้าโดยส่วนตัวผมว่าไม่น่าตรง
อืม อืม ซีเรียสไหมอยู่ๆแบบโดนโยงข่าวเลย
โอ้ยไม่ซีเรียสนะเพราะว่า
เออ
พอเรามาวิเคราะห์แล้วมันไม่มีส่วนที่มันรู้สึกว่าจะเป็นอย่างนั้นเราก็
ครับ
อืม
ไม่รู้จะเครียดอะไรครับผม
อืม
ก็คิดว่ามันไม่น่าใช่เรา
ไม่น่าใช่ครับ
น่ะ
ยืนยันว่าคู่เรา friendly ตลอดเข้าหาแฟนคลับเอง
เป็นคนเข้าหาเอง
ก็
ยืนรอเลย
เนี่ยครับเดี๋ยวผมถ้าเกิดไม่สัมภาษณ์ผมวิ่งใส่แล้ว
วิ่งไปเลยเหรอ
อย่านะ
ผมวิ่ง
อย่านะเดี๋ยวพี่ให้โชว์นะเดี๋ยวพี่ให้โชว์เลย
เออ เป็นมิติใหม่ของคู่วายในวงการใช่ไหม
เตรียม
อ๋อพอ
ที่วิ่งเข้าหา
ตัวเลย
พูดแล้ว
แฟนคลับ
พูดถึงแฟนพอเข้าหาแฟนคลับเองนึกถึงแฟนมีตเลย
เออ
ที่เราไปล่าสุดที่ฮ่องกงเลยฮะเราไม่ได้เตรียมกับการ์ดว่าเราจะลงเวที
เออไป กาดยังงง
เราก็
โอเค
เอาเรามองหน้ากัน
ไปไหม
ไปปุ๊บพี่การ์ดวิ่งมาชาร์จ
ลง ก็เลยลง กาดแบบเขาทำงานดีมากแล้วแต่ว่าตอนนั้นเขาก็ไม่ได้เตรียมการมาเขาแบบ
อ๋อ
วิ่งมาชาร์จวิ่งมาอะไร
เราก็วิ่งหมูวิ่งชาร์จกันมั่วเลยอ่ะ
ก็เลยไปสร้างตำนานแฟนมีตที่ต่างประเทศเลย
ไปก็เลยไปสร้างไว้สักหนึ่ง
อยากจะลงไปก็ลงไป
แต่ผมว่าเดี๋ยวเขาน่าจะเตรียมการบ้านมาละ
อ่า
อารมณ์ตอนนั้นมันคืออะไรคะอยู่ดีอยากจะวิ่งลงไปหรืออะไร
ไม่คือเรารู้สึกว่าผมมันไม่ชอบมูดที่แบบมายืนร้องเพลงแล้วแบบเออมัน
อ๋อดูห่าง
ใช่ครับ
กรอบมันแบบทุกครั้งแล้วผมก็บอกตลอดว่าอยาก
ๆมันงอมมันงอม
ไปเจอเพื่อนอะไรเงี้ยแบบ
เออ
วิ่งแล้วโอ้โหเราก็ได้แรงบันดาลใจจากเวียดนามนั่นแหละก็เราก็วิ่งไปแล้วทุกคนแบบเฮสนุกไปกับมันก็รู้สึกว่านานๆเจอกันทีเป็นอะไรไปครับ
ใช่เราวิ่งอ้อมไง
ดูเหงาเนอะคู่เรา
เราวิ่ง
กลายเป็นดูเหงาใช่ไหมครับ
เออ
ไม่ใช่เดี๋ยวประเทศต่อไปก็คือรอแล้วนะ
ญี่ปุ่นอาจจะไม่วิ่งแล้วกันเพราะเมื่อกี้ได้ข่าวมาแล้วก็
เออ
หรือ
ไม่วิ่งแล้ว
ถ้าเราสามารถทำให้เขาเยี่ยวได้
ฮะ
ก็
โอ้ย
ทำให้อะไรนะ
ทำให้เขาเย่ว
เยี่ยว
เย้
เยี่ยวคนเดียวอะเยี่ยว
เย้ เย้เย้
มันก็จะเปียกแล้ว
เย่ว
โอเคสนุกโอเค
น่าสนใจ
อ่ะก็หลังจากนี้ก็คือเราลุ้นตำนานของคู่หยิ่น-วอร์ในแต่ละแฟนมีต
แต่ละประเทศ
ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
แล้วกัน
รอดูเลยครับชาวญี่ปุ่น
รอฮะ
<laughs> โอเคครับ
บอกการด้วยนะลูก
โอเค
แล้วผมก็ฝาก
จบท้ายให้หน่อยลูก
นี่นะครับ
เปิดตัวคอลเลคชันใหม่รับ summer น่าสนใจยังไงคะคอลเลคชันนี้
ก็จริงๆเราก็มีหลากหลาย มัน mix and match ได้ครับแล้วก็ผมว่าแต่งง่ายกับใครหลายๆคนนี่ดูอย่างผมเนี่ยก็แต่งง่ายๆออกมาก็ชิลๆก็เหมาะกับ
ใช่
summer ครับนี่ก็แต่งจริงๆมันสลับสีเสื้ออะไรก็ได้นะครับก็นั่นแหละครับฝากไว้ด้วยใครที่
ครับ
เนาะเข้าช่วง summer แล้วไม่มีเสื้อผ้าใส่ก็
เรียนเชิญซูเปอร์สปอร์ตเพราะว่าแบรนด์ที่เราเห็นน่ะมันเยอะมากๆเลยผมว่า
หาดูได้นะ เยอะๆเมื่อกี้โอ้โหตอนยืนนี่แบบ
โอ้ mix and match กันสนุกเลยอะครับก็เรียนเชิญนะครับสำหรับใครที่แบบว่า ใกล้เข้า summer แล้วยังไม่มีเสื้อ
เสื้อผ้าหรืออยากอัปเดต
แฟชั่นอะไรใส่หรือว่าเสื้อกีฬาอะไรอย่างเงี้ยก็มาเลยครับซูเปอร์สปอร์ต
โอเคขอบคุณครับลูก
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ลงตรงกลางนะลูก